สวัสดีค่ะคุณผู้ชม คลิปนี้แอดมีแนวทางของน้ำทิพย์ วี ไอ พี มานำเสนอนะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เลขเด่นหน้าปกนะคะ ชุดสามตัว มีแปดสองหนึ่ง แปดศูนย์หนึ่ง ห้าสองหก ห้าศูนย์หก สี่สองห้า สี่ศูนย์ห้า หกสองแปด หก ศูนย์แปด ค่ะ สนั่นเมืองซองละหมื่นนะคะ ให้เด่นไปที่สองค่ะ ชุดสองตัวมี สองศูนย์ สองห้า สองเจ็ด หกศูนย์ หกห้า หกเจ็ด แปดศูนย์ แปดห้า แปดเจ็ด รองหกนะคะ หน้านี้อวยพรมอบโชคค่ะ ให้เลขเด่นมาสี่ตัวนะคะ มีสอง มีหก มีห้า มีศูนย์ เด่นสองตัวที่สองกับหกนะคะ ชุดสองตัวมี สองศูนย์ สองหนึ่ง สองแปด หกศูนย์ หกหนึ่ง หกแปด ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าแปด ค่ะ คู่เงินนะคะ ให้เด่นไปที่ศูนย์กับเจ็ด ผู้เฒ่าป้าแก่นะคะ เด่นที่หกกับศูนย์ค่ะ ชุดสองตัวมี หกสี่ หกห้า หกเจ็ด หกแปด ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ค่ะ ลูกศรแดงนะคะ เน้นคู่รางวัลที่หนึ่ง และเลขท้ายสองตัวนะคะ มีหนึ่งแปด สามแปด ห้าแปด หนึ่งสี่ สามหก สามหก ห้าสี่ ห้าสอง สามสี่ หนึ่งสอง สามสอง ห้าหก หนึ่งหกค่ะ เลขดับ เจ้ามือนะคะ ศูนย์ห้า ศูนย์หก หนึ่งสี่ หนึ่งห้า สองสาม สองสี่ สามสอง สามสาม สี่หนึ่ง สี่สอง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง หกศูนย์ หกเก้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดเจ็ด แปดแปด เก้าหก เก้าเจ็ด ชุดดับเจ้ามือ เลขท้ายสองตัวนะคะ ศูนย์ห้า ศูนย์หก หนึ่งสี่ หนึ่งห้า สองสาม สองสี่ สามสอง สามสาม สี่หนึ่ง สี่สอง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง หกศูนย์ หกเก้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดเจ็ด แปดแปด เก้าหก เก้าเจ็ดค่ะ เทพแห่งปทุมนะคะ วางเลข ดับรางวัลที่หนึ่งคือเลขเก้านะคะ เลขดับเลขท้ายสองตัวคือดับสองค่ะ บรรณาธิการวางหลักนะคะ ปักหลักร้อยรางวัลที่หนึ่ง มีแปด มีห้า มีเก้า มีหนึ่ง มีสอง มีหก มีเจ็ด ปักหลักสิบรางวัลที่หนึ่งนะคะ มีเจ็ด มีหก มีแปด มีศูนย์ มีสอง มีหนึ่ง มีสาม ปักหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งนะคะ มี หนึ่ง มีศูนย์ มีสอง มีสี่ มีห้า มีหก มีแปด ปักหลักสิบเลขท้ายสองตัวนะคะ มีหนึ่ง มีห้า มีสาม มีเจ็ด มีสี่ มีเก้า มีแปด ปักหลักหน่วยเลขท้ายสองตัวนะคะ มีศูนย์ มีสาม มีห้า มีเจ็ด มีหนึ่ง มีหก มีเก้า เลขเศรษฐีนะคะ ประกันรางวัลที่หนึ่ง เลขท้ายสองตัว เด่นไปที่ศูนย์ เด่นไปที่สองค่ะ จับคู่ให้มีสองหก สองแปด สองศูนย์ สองห้าค่ะ น้ำทิพย์ วี ไอ พี เลขนำโชคนะคะ เด่นไปที่ศูนย์กับหกค่ะ จับคู่ให้สองตัวมี ศูนย์สอง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า ศูนย์สาม หกสอง หกหนึ่ง หกห้า หกสาม แปดสอง แปดหนึ่ง แปดห้า แปดสาม ก็หมดเท่านี้นะคะสำหรับหนังสือน้ำทิพย์ วี ไอ พี ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ